สวัสดีจ้ามื้อนี้กับพามาชมกีฬาสีในเครือข่ายของ
ตอนนี้คุณครูสุนิฐานะครับเดินป้วนเปี้ยนแถวกองอำนวยการแล้วนะครับ
ประถมนะคะเนาะประถมกับมัธยมนะจ้ารวมกันนะคะเนาะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายในรอบชิงนะคะเพื่อนๆ
จะมีอัดฉีดหรือไม่นะครับสำหรับคู่นี้
จัดขึ้นที่อำเภอคำชะอีเนาะค่ะเนาะ
<laughs> มาต่อกันที่ในสนามส่งคืนเอาไปให้เบอร์
ตอนนี้ก็
50จับบอลหนึ่งจังหวะ
ฟุตบอลหญิงนะคะเด้อ
ที่เบอร์5มองเพื่อนแล้ว
ชมฟุตบอลหญิงจ้า
ส่งให้เพื่อนว่าไงเบอร์8เบอร์8ส่งคืนเบอร์5เอ้าลูกนี้โดนฉกบอลไปโดยคำชีก้าวหน้าตัดผ่านตรงกลางไม่มีใครนะครับ เปิดบอลมาทางกาบขวานะครับที่เบอร์51ขึ้นไปแล้ว ไม่ผ่านกองหลังนะครับลูกนี้ยังไม่ปล่อยให้ออกนะครับกองหลังเตะเปิดมาแม่แถวหน้าประตูว่าไง เขี่ยบอลออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ผ่านคำชีคำบกโดยเบอร์50ไปอีกแล้วอัดเข้ามาแถวหน้าประตูไม่ผ่านกองหลังเห็นท่าไม่ดีทำยังไงลูกนี้เตะยาวมาเลยไม่มีใครนะครับลูกนี้ <laughs> คำชีก้าวหน้าไม่ได้หายใจหายคอเลยนะครับช่วงนี้ คำชีคำบกโหมบุกอย่างหนักมาอีกแล้วเบอร์5ว่าไงจับบอลหนึ่งจังหวะส่งให้เพื่อนทางด้านกราบซ้ายไม่ผ่านเบอร์11นะครับ เปอร์เซ็นต์การบุกนี้ 60-40 นะครับคำชีคำบก ครองบอล 60% คุณครูฟุ้งยก2นิ้วขึ้นมาแล้วไม่แน่ใจว่าอัดฉีดหรืออะไรนะครับ ฟุตบอลออกข้างไปนะครับ ยังรออัดฉีดอยู่นะครับสำหรับทั้งสองทีมเพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬามาแล้วเบอร์5เตะบอลไปก้าวหน้ามงเตะมาบอลถึงเบอร์8กับ24คำชีก้าวหน้าว่าไงครับปั๊มบอลกันบอลยังเป็นของเบอร์8แม่ตัวเล็กแต่ทักษะบอลสูงนะครับนี่เอาเตะไม่โดนว่าไงเบอร์5แตะหนึ่งจังหวะล็อกอีกหนึ่งล็อกอีกสองว่าไงล็อกอีกสามโอ้โหบอลมันลึกไปถึงผู้รักษาประตูนะครับลูกนี้โอ้โหผ่าน3เลยนะครับลูกนี้ สำหรับเบอร์5มาอีกแล้วคำจีคำบกเบอร์51แม่จิ้มออกไปเบอร์10 500นะครับแต่ถ้ายิงที่หลังนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับลูกยิงมูลค่า500 บาทนะครับคำชีคำบกนะครับ <laughs> คุณครูบอยนะครับโค้ดเพิ่มมาอีก200นะครับเป็นลูกละ700นะครับคำชีคำบกนะครับมาแล้วกำลังใจเพิ่มขึ้นเบอร์50ตัดไปข้างสนาม ไปที่ตัวเล็กเปิดมาหน้าประตูถึงเบอร์5ไหม เบอร์17เอ้าเขี่ยบอลตอนนี้ยังอยู่คุกคิกเอ้าไม่ผ่านเบอร์8ล็อกหลบไปแล้วว่ายังไงล็อกหนึ่งจังหวะเอ้ยลูกนี้ไม่ฟาวนะครับ มาอีกแล้วเผลอแป๊บเดียวถึงหน้าประตูอีกแล้ว แม่ยังหยุดบอลโดยเบอร์51ลูกนี้กรรมการบอกยังไม่ออกนะครับ เล่นบอลอยู่ยังไม่ผ่านเบอร์5เบอร์5ล็อกอีกแล้วว่าไงลูกนี้จะแหวกหรือไม่ส่งไปให้เบอร์8เบอร์8ดูแล้วส่งคืนให้เบอร์5แม่แพ็คแน่นเลยนะครับกองหลัง ของคำชีก้าวหน้านะครับ โอ้ตอนนี้ขึงเกมบุกเลยนะครับคำชีคำบกเกินครึ่งสนามแล้วนะครับ เอายังติดเบอร์8เห็นท่าไม่ดีส่งมาเบอร์8ว่าไงมองแล้วยิงลองยิงลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังนะครับ ว่าไงเบอร์51บังบอลไว้ก่อน บังบอลส่งคืนให้เพื่อน ส่งให้กองหลังตั้งเกมใหม่นะครับเบอร์51ยังไม่ได้พักเลยบอลมาอีกแล้วนะครับ ไปถึงกองหลังแล้ว เป็นการดวลกันเบอร์11แม่ลูกนี้เห็นท่าไม่ดีสกัดออกเลยนะครับ แม่ขึง สั่งรุกเต็มที่นะครับ เบอร์5กับ51อยู่ด้วยกันเปิดยาวไป เอาจับบอลได้ว่าไงเตะมากองหลังเตะยาวมา กลางสนามไม่มีใครนะครับ ยังทันนะครับลูกนี้เบอร์51มองแล้วเลี้ยงขึ้นไปอีกแล้วส่งให้เบอร์5เบอร์12คำชีก้าวหน้าเลี้ยงบอลมาส่งคืนให้เพื่อนเอ้าว่าไง สกัดออกทางด้านข้างไปทางด้านข้างที่เบอร์8ทันนะครับลูกนี้เบอร์8มองแล้วล็อกหลบอีกหนึ่ง
เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยออกไปแล้ว
คำชะอีคำบกนะครับอัดฉีดเพิ่มอีกนะครับจากครูปิมนะครับอีก300 บาทนะครับ รวมมูลค่าลูกละ 1,000 บาทนะครับถ้ายิงก่อนคำชีคำบก แม่จะได้เงินจากกระเป๋าทั้ง3คุณครูหรือเปล่านะครับอัดฉีดแล้วนะครับลูกละ 1,000 คำชีก้าวหน้าเอ้าส่งบอลขึ้นมาไม่ดีนะครับลูกนี้มาแล้วคำชีก้าวหน้าได้บุก เคลียร์ยาวเลยนะครับจับบอลได้นะครับลูกนี้เบอร์8เบอร์5ส่งไป ว่ายังไงมองเพื่อนแล้ว จับบอลหนึ่งจังหวะยังไม่มีใครล็อกก่อนนะครับตัวเล็ก2 3นะครับลูกนี้ไปอีกแล้วเบอร์5ว่าไง มองเพื่อนไม่เจอนะครับไม่ผ่านการสกัดของเบอร์12คำชีก้าวหน้าสไลด์ออกข้างไป ให้คุณครูเสียตังค์หน่อยลูก 1,000 บาทนะครับ ทุ่มไกลมาแม่ลงไปช่วยเกมรับนะครับ ลูกนี้นะครับ
ครับขออนุญาตเปลี่ยนผู้บรรยายนะครับ เบอร์21ครับน้องบินนะครับ เตะมุมธงนะครับ ระวังนะครับด้านหลังไปแล้วครับ มุมธง เบอร์อะไรครับเบอร์8เบอร์8นาโนครับนาโนเอาตัดเกมครับลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับ โอ้โหต้องเป็น yellow card นะครับ มีใบเหลืองไหมครับถ้าไม่มีเอากับผมนะครับจานออสมีไหมครับ เบอร์8ครับ จากครับเป็นลูกนะครับ transition นะครับ หรือว่า counter attack นะครับ น้องนาโนผู้เล่นหมายเลข8หมายเลข51ครับ กะทินะครับ ว่าครับเล่นลูกสูตรไหน1688 1600นะครับหรือว่าไง
<laughs> สูตรฟังดูแปลกๆนะครับโค้ชเดย์
ครับผม
เหมือนสูตรปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย
ครับ มาแล้วครับน้องมิ้นครับขับขี่ก้าวหน้ากระชากไปไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข0ใส่ผ้าใบครับระวังลื่นด้วย
อ๋อบ่มีเลข อ๋อทีมเขาบางคนก็บ่มีหมายเลข
น้องมิ้นครับ จากน้องเอ็ดดงนะครับครูทัศน์นะครับครูแบงค์นะครับ
มาอีกแล้วอัดฉีดจากคำจีคำบกนะครับถ้าชนะรับเพิ่มอีก500 บาทนะครับจากคุณครูเกสรนะครับ แม่มูลค่าอัดฉีด 1,500 บาทแล้วนะครับคำจีคำบกเบอร์51เห็นแล้วนะครับถึงกับหันหน้ามาดูทันทีนะครับ ได้บนอพันหานี่
ผมว่าต้องเอาเงินสดมาวางดีกว่าครับหรือไงก็สแกนจ่ายก่อนครับ
เดี๋ยวชนะแล้วหาตัวไม่เจอนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณครูผู้อัดฉีดนะครับทั้ง4ท่านนะครับ แหม่เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาอย่างดีนะครับ
เป็นลูกเตะมุมครับถอดมาให้18ว่าไง ผู้รักษาประตูครับเตะมากาอากาศศีรษะระวังครับกาอากาศระวังเบอร์11ครับ ขับขี่ก้าวหน้า ว่าไงครับ แทงเข่าเหมือนนักมวยเลย ยิงครับลูกนี้สูงมากโด่งมาก ตอนนี้ครูบอยก็บังนะครับห้ามเลยเส้นแบ่งแดนนะครับคุณครูปรับไหมท่านนะครับ yellow card 50 บาทนะครับ ไปครับเบอร์8นาโน ไม่ผ่าน ขับขี่ก้าวหน้า50น้องมิ้นเหมือนกันครับ อันนี้ลูกครึ่งครับฝรั่งนะครับชื่ออะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ นาดาครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านคำชีนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับนาโนให้ปุนปุนว่าไง ปุนจะให้นาโนไม่ผ่าน โบสีขาวเบอร์11หน้าเขตโทษครับ นาโนนาโนยิงครับโอ้โหลูกนี้
โอ้ ยบ่เข่าโอ้เสียดาย
โอ้ 1,500 บาทกรรมการทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารนะครับที่อาคารอนุบาลนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เป็นบักสะเออยู่บ่ เห็น ใส่
น้องปุนครับ
โอ้ยหูดัก
เอาเร็ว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 
ยิงครับลูกนี้โอ้โห
โอ้ย
1,500 บาทครั้งที่สองนะครับ <laughs> ยังเฉี่ยวเสาออกไป
ผมว่าหวาดเสียว2 ครั้งเอาครั้งละ100ได้200นะครับเนี่ย
ปัน ก่อย
โอ้
โอ้ตายตาย
เป็นลูกทุ่มครับ คำชีคำบก นาโน โอเคครับเท้านะครับเท้าของผู้เล่นเข้าไปข้างในนะครับถือว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ สัมผัสเส้นได้นะครับ แต่ว่าห้ามไปข้างใน เอาละครับเบอร์24อยู่ตรงกลางครับ11หมายเลข0หมายเลข0 0 0ศูนย์ปลาลูกคอกนะครับตอนนี้นะครับฟุตบอลหญิงนะครับศูนย์ปลาลูกคอกระวังครับน้องมิ้นครับ มิ้นกับกะทินะครับ
เอาไปลูก ออกไปแล้ว
ครับ เข้าบอลระวังนะครับยั้งได้ยั้งนะครับส่งผลต่อการเรียนนะครับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ตั้งเตะจ้าตั้งเตะจ้ากรอบด้านในจ้าสนามนี้2กรอบครับกรอบแรกจะเรียกว่าเขตผู้รักษาประตูกรอบที่2จะเรียกว่าเขตโทษนะครับ เตะยีละนะครับเอาว่าไง ไปครับ
เอา
นาโน
แล้วลูก
เบอร์อะไร50หรือเปล่า51นี่น้องกะทิ นาโนกะทิ นี่ครับนี่
เอาไป
เบอร์15ครับคำชีก้าวหน้า
มาในครึ่งหลังนี้ได้บุก
โอ้ระวังครับบอลกลางอากาศศีรษะ ไม่เป็นไรครับสะดุดยอดหญ้าล้มครับ ไปที่ฝรั่งครับ นาดานะครับ เสมอในเวลาจุดโทษนะครับ3 คนนะครับ
อัดฉีดมาอีกแล้วนะครับสำหรับคำชี้คำบกจากท่านผู้อำนวยการ จักรีพลนะครับลูก 1,000 บาทนะครับคำชี้คำบก
เบ็ดเสร็จแล้วรวมเป็น 2,500 ครับคุณครูครับ
2,500 บาทใกล้เข้าไปแล้ว 2,500 บาทว่าไงเบอร์ 8
แล้วทางคำชีก้าวหน้าครับ ว่าไงครับมีอัดฉีดไหมครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬานะครับ เป็นลูกตั้งเตะครับน้องกอย่า เอาลูกบอลไปแล้วครับถอยหลังตึ๊ดๆๆวิ่งเข้าหาบอล มาให้เพื่อนไม่ผ่าน51น้องมิ้นนะครับ เอาเล่นไปครับสัญญาณลูกหวีดไม่ดัง บอลออกครับ 2,500 บาทไอ้ 2,500 บาทนะครับ คำชี้คำบกนะครับ เป็นลูกทุ่มครับ น้องมิ้น
นะครับมาแล้วนะครับตอนนี้ท่านผอ.จักรีพลนะครับพระลุลิลานะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางนะครับมาบัญชาเกมที่ข้างสนามเองเลยนะครับพร้อมด้วยอัดฉีดอีก 1,000 บาทเอ้าว่าไงลูกนี้ ตัดมาได้เอาขึ้นเองเลยนะครับกองหลังบุกเองเลยลูกนี้เบอร์50ขึ้นไปทางด้านปีกขวาไม่ผ่านเบอร์18คำจีก้าวหน้าแม่เข้า3เลยนะครับลูกนี้แม่ไขว้นะครับลูกนี้ เบอร์8มาอีกแล้วส่งให้นักเตะโอนสัญชาติมานะครับนี่ส่งให้เพื่อน เปิดมาที่เบอร์8มาแล้วมาไงกองหลังว่าไงเบอร์17เจอกับเบอร์8เบอร์8ยังหลบได้ เปิดมาหน้าประตูถึงไม่ถึงลูกนี้ เอ้าว่าไงลูกนี้ เอ้าผู้รักษาประตูออกไปเจอบอล 2,500 บาทผ่านหน้าประตูไปอีกแล้วนะครับ <laughs> ท่านผอ.
น้องปูนครับ ไอ้มุมไม่ผ่านน้องมิ้น51คำชี้ก้าวหน้าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนหน้าประตูโบขาว ยิงครับลูกนี้ กอย่าว่าไงกอย่า โอ้โหนะครับ น้องกอย่าเซฟนะครับ2ลูกเลยครับจังหวะอันตราย
มาแล้วครับบอลแม่ยังตัดได้นะครับมาเบอร์5อีกแล้วเบอร์5ล็อกหนึ่งไม่ผ่านน้องมิ้นเตะยาวมาเลยนะครับตอนนี้น้องมิ้นนะครับเล่นหลายตำแหน่งนะครับไปช่วยเกมรับด้วยยังไม่ผ่านคำชี้คำบก น้องมิ้นเบียดแย่งบอลไปทางด้านปีกซ้ายเบอร์21โดยน้องมิ้นนะครับ ลูกนี้ ได้ทุ่มนะครับยังช่วยทีมได้นะครับสำหรับเบอร์21มองแล้วนะครับทุ่มไกลเลยนะครับให้เบอร์10
ไม่ผ่านกะทิครับ51ผู้ตัดสินว่าไง เอาย้อนนะครับจังหวะแรกบอลไม่ได้เปรียบ
ดูท่าแล้วนะครับคำชิงชนะเลิศด้วยจุดโทษนะครับใครชนะไปชิงชนะเลิศนะครับ กับเครือข่ายคำชีศึกษาพัฒน์นะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับเพื่อเป็นการไม่รบกวนสมาธิของนักกีฬานะครับ
เข้า เสิร์ชท่านนะเสิร์ชท่านกลัวเขา
กลัว
ก็ไม่เข้า กลัวเข้าอันนี้ตึงด้วยฮะ ตึงได้ดีอ่ะ
เข้า
เตอ ไม่เข้า บอกแล้วไม่เชื่อ เชื่อว่าเขา
ว่า
ดีนะเข้า
เออนี่เตอว่าเขาแล้ว
มันคือไก่ใช่ปะ
ดูปุ่ม
ว่า แล้วมีกับเขาไหม
เจอว่าเขาไม่ต้องเขาแหละ
เออเนี่ยยิงเยอะเอง ถ้าเกิดลูกเนี่ยเข้า
ไอเจอว่าเขาบ่เขา
ว่าเขา เซฟได้ลูกเนี่ย
ไว้50ตึงแน่นอน มั้งนะกูบ่จัก
เข้ามาดีมีปะดี
โมงเฮีย โอ้ยควายเจอ
โอ้ยบ่เข้าจักลูกเลย
เออเข้าเว้ยเข้าเยอะ
เข้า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 
เรียบร้อยนะครับ 2,500 บาทยังอยู่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ที่จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลหญิงนะครับจากเครือข่ายคำจีก้าวหน้านะครับแหมเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ในเกมนี้คำจีคำบกนะครับเล่นดีนะครับได้ดีท่านในเกมนี้นะครับ พี่ออสนะครับแล้วก็ครูดิวนะครับกรรมการตัดสินคู่นี้นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แหมมันมากนะครับคู่นี้